สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่บริษัท เอ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มาตรวจเยี่ยมสวนโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของน้าสุชาติบุญเงิน ที่ตำบลวังไก่เถื่อนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทอีกครั้งหนึ่งที่บริษัท เอ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้เข้ามาตรวจเยี่ยมและจะมารับซื้อผลผลิต ตอนนี้ผมยืนอยู่กับเจ้าของสวนคือน้าสุชาติบุญเงินครับ สวัสดีครับน้าสุชาติครับ
สวัสดีครับ ครับ
ครับผม อ่าวันนี้ก็เป็นวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เมื่อกี้นี้ผมเดินดูหลายต้นที่โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ที่น้าสุชาติปลูกไว้ รู้สึกว่าดีใจมากที่เห็นพัฒนาการของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ที่น้าสุชาติปลูกไว้ ต้นนี้ตรงนี้พี่น้องเกษตรกรอาจจะมองเห็นแล้วว่าโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ที่น้าสุชาติปลูกไว้ อยากจะให้ อ่าน้าสุชาติได้บอกว่าที่สนใจเรื่องโกโก้เหตุผลเพราะอะไรและปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่าเชิญครับน้าสุชาติครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมปลูกโกโก้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
ปลายปี หกสิบ
ครับ
แล้วก็ดูพฤติกรรมของพฤติของโกโก้ I.M.1
ครับ
มันก็ดกดีดีกว่าทำนาทำพืชอย่างอื่นครับ
ครับผม
ครับ มันติดลูกติดผลออกดอกทุกทั้งต้นทั้งปี
อ่าครับผม
มีรายได้ทั้งปี
ครับผม
ครับ
อ่าก็คือน้าสุชาติได้สนใจในเรื่องของโกโก้และโกโก้ที่น้าสุชาติปลูกก็คือสายพันธุ์ I.M.1 ที่ผมได้มาแนะนำไว้ตั้งแต่ปลายปี หกสิบ
ครับผม
ตอนนั้นปลูกไว้ประมาณหนึ่งไร่หนึ่งร้อยห้าสิบต้น
ครับ
อ่าเหตุผลที่น้าสุชาติปลูกโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เพราะว่าโกโก้ติดดอกออกผลหลังการปลูกปีที่สองถึงสาม
ครับ
และให้ผลผลิตทุกเดือน อายุการเก็บเกี่ยวยาวนานและรายได้เราจะได้ทุกเดือนเนาะ
ครับผม
อ่าต่างจากนาข้าวที่น้าสุชาติทำไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะนาข้าวนี่เราทำมาแล้วมันรู้สึกยังไงครับที่น้าสุชาติเคยทำมาในอดีต
นาข้าว โอ้โห ปีนี้ชาวนาน้ำตานองครับ
ชาวนาน้ำตานอง
ครับผม เพราะว่าปุ๋ยแพง น้ำมันแพง ยาปราบศัตรูพืชทุกอย่างแพงหมดทุกอย่าง
ครับ
แต่ข้าวเราถูก
ครับ
ปุ๋ยราคากิโลละ หกสิบเจ็ดสิบ
ครับ
ข้าวกิโลละ แปดบาท
ครับ
ก็เลยต้องหันมาเปลี่ยนแปลงคิดใหม่ทำใหม่แล้วครับ
อ่ามาคิดใหม่ทำใหม่คือพัฒนาอาชีพเราจากอาชีพเดิมที่ทำนาข้าว
ครับผม
แล้วนาข้าวทำแล้วมีแต่การลงทุน
ครับ
คือค่าปุ๋ยค่ายาค่าน้ำมันค่าแรงทุกอย่าง
ไม่เหลือ
มันลงทุนสูง
ครับ
แล้วพอเก็บเกี่ยวผลผลิตของข้าวแล้ว หักลบไม่เหลือ
เหลือน้อยถ้าไม่ลดต้นทุน
อ่าเหลือน้อยมากถ้าไม่ลดต้นทุนลดต้นทุนเราก็ต้องพยายามไอ้ค่าแรงเราอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของพืชเก่าๆที่เราทำไว้นั่นน่ะมันเป็นพืชเศรษฐกิจในอดีตที่ผ่านมาแต่ณปัจจุบันนี้ที่น้าสุชาติสนใจเรื่องโกโก้เหตุผลเพราะว่าลงทุนครั้งเดียวการดูแลก็ไม่ยากใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม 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 ครับผม
อ่าแล้วมีรายได้ทุกเดือนอ่ารายได้เราจะมีทุกเดือนเพราะโกโก้ออกผลผลิตทั้งปีนะครับก็แสดงว่ามีรายได้ทุกเดือน
มีรายได้ทุกเดือน ถ้าทำนาข้าวแล้วไม่มีรายได้มีแต่รายจ่ายอย่างก่อน
อ่า
พอสี่เดือนปุ๊บ ได้วันเดียว นอกนั้นก็จ่ายเขาหมด ครับผม
<laughs> ครับผมก็คือในระหว่างสี่เดือนที่เข้าจะเก็บเกี่ยวได้เนี่ยเราก็คือการลงทุน
ครับ
ค่าปุ๋ยค่ายาค่าฮอร์โมนค่าแรงงานคน
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง พอหักลบกบหนี้แล้วไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเสร็จแล้วมันก็ไม่ทำให้รายได้เรามีชีวิตที่มั่นคงยั่งยืนแต่นั่นมันก็เป็นวิถีชีวิตที่เราต้องทำ
ครับผม ครับ
อาชีพเดิมๆเราต้องทำแต่โกโก้ I M วัน ก็จะเป็นพืชทางเลือกอีกทางหนึ่งที่จะมาทำให้เกษตรกร มีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนได้นะสุชาติครับมันมีหลายต้นที่ผมเดินดูเอาแต่ขออนุญาตเดินดูต้นต้นเล็กๆก่อนเนี่ยมาดูลูกโกโก้
ตัวนี้กำลัง ติดดอกออกผล
อ่า
ที่
นี่ครับ
เยอะ
ต้นนี้
ผลตัดออกไปก็หลายหลายลูกแล้ว
ตัดออกไปหลายลูกแล้ว
ครับ ตัดออกไปเยอะแล้ว
อ่านี่ฮะ คือโกโก้มันจะติดดอกออกผลตั้งแต่โคนต้นแล้วก็ทุกกิ่งแก่นี่เป็นสายพันธุ์
ครับ
I M วัน ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรี
ครับผม
ผลใหญ่เขาก็จะเริ่มแก่แล้วก็มีผลเล็กแบบนี้แล้วก็จะใหญ่ตามแก่ตามมาเรื่อย
แล้วก็จะมีออกดอกมาเรื่อย
ออกดอกมาเรื่อยอ่าดอกใหม่ก็เกิดขึ้นใหม่นี่ฮะ
รุนมาเรื่อย รุนมาตลอด
ให้ผลใหญ่ผลดกสมบูรณ์นี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ I M วัน นะครับก็ไปดูต้นอื่นครับเพี้ยแป้งเขามากินแล้วมด
ไม่ได้ดูแลไม่ได้ฉีดยาเลยตอนนี้ไม่ได้ฉีดอันนั้นเลย
ไม่ได้ฉีดยาไม่ดูแลเพราะว่าน้าสุชาติมีภารกิจเยอะ อ่าฮะต้องไปดูสวน อีกห้าไร่ที่เป็นทุ่งนาเก่า ใช่ไหมครับที่ไปอยู่ตรงโน้นอ่าอ่ามาดูอ่าตรงนี้เดี๋ยวไปดูต้นอื่น
ครับผม ครับผม ครับ
ครับเราอยากให้เห็นนะครับ
ก็เลยก็ได้
ต้นนี้ก็มีก็เห็นนะครับลูกก็ใหญ่ลูกใหญ่สมบูรณ์ นะครับ
ลูกใหญ่ออกดอก มาเรื่อยหนุนขึ้นมาเรื่อย
อ่า อ่า
ครับ
ลูกแก่แล้วก็เก็บลูก อ่าพร้อมที่จะแก่ก็มาแก่ตามก็จะเก็บได้ทุกเดือน อ่าดอกแบบนี้อ่าไปดูต้นอื่นครับอ่าให้ อ่าฮะนี่ก็อีกต้นหนึ่ง ความสมบูรณ์ของโกโก้สายพันธุ์ I M วัน นะครับ
ก็จะติดตั้งแต่
นี่ฮะของน้าสุชาติบุญเงิน
ต้นตกยันยัน ยัน
อ่าเขาออกผลผลิตตั้งแต่โคนต้นแล้วก็ออกทุกกิ่งแก่เลยเพราะอายุต้นมันสี่ปีกว่าแล้วจะสมบูรณ์เต็มที่นะครับเนี่ยฮะ
กินแก่
อ่ามาดูต้นอื่นๆครับ อ่าอย่างนี้ ครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งต้นที่ผลผลิตเขาออกแล้วลูกผลจะใหญ่มากนะครับ ผลใหญ่นะฮะ คือถ้าอายุต้นเขาได้ สี่ปี ห้าปี หกปี ผลผลิตเขาจะสมบูรณ์ ลูกจะใหญ่ เมล็ดจะเต็มฝัก และ
เมล็ดจะสมบูรณ์ดี
เมล็ดจะสมบูรณ์ เมล็ดจะไม่รีบ
ครับผม
แล้วก็มีไขมันในเมล็ดจะประมาณเฉลี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามงานวิจัยของอาจารย์ดรสารละอองศรีนะครับ ดูต้นอื่นครับ นี่ฮะ นี่ นี่ครับ
ตรงใกล้ๆนี่โอ้โหมันใหญ่
ครับ ลูกใหญ่นะครับนี่ออกตั้งแต่โคนต้น
เยอะดก
เหตุผลที่ต้นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของนายสุชาติ ที่ปลูกไว้ตั้งแต่ปลายปี หกสิบ ช่วงนั้นไม่ค่อยได้ตัดแต่งกิ่งใช่ไหมครับนายชาติ
ครับช่วงแรกแรกก็ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลยมาพอตัดแต่งกิ่งตอนที่ผลมีแล้วแล้วก็ตัด ตอนเนี้ยจะตัดอีก
อ่าฮะ
นะครับให้ตัดรุ่นนี้หมดแล้วก็จะตัดอีกติดตัดกิ่งเล็กๆให้ตรง
อ๋อครับผมอ่าฮะ เริ่มตัดแต่งกิ่งก็ช่วงปี หกสอง หกสาม เริ่มติดผลผลิตแล้ว
ครับผม
และปี หกหนึ่ง หกสอง อากาศร้อนและแล้งมาก ก็เลยปล่อยตามธรรมชาติ และส่วนนี้ตอนแรกปลูกผสมผสานกับสวนกล้วย
ครับ
นะครับ ก็โกโก้ติดผลผลิตแล้วนาชาติก็มาบำรุงดูแลติดระบบน้ำ ตรงนี้ก็เป็นระบบน้ำของนาสุชาตินะครับ นี่ ดังนี้ พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ได้รับการค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์โดยท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ เป็นสายพันธุ์ที่ได้ขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรแล้ว โกโก้ I.M.1 ให้ผลผลิตตั้งแต่หลังการปลูกในปีที่สองถึงสามของการปลูกหลังจากนั้นจะให้ผลผลิตทุกเดือน เก็บเกี่ยวผลผลิตยาวนาน นายสุชาติสรุปสั้นๆอีกนิดนึงครับว่าเกษตรกรที่สนใจอยากปลูกโกโก้แนะนำเลยว่าปลูกแล้วผลผลิตเป็นยังไง แล้วการดูแลยากไหมในเรื่องของการดูแลรายได้จะเป็นอย่างไรที่นาชาติตัดสินใจปลูกแนะนำให้เกษตรกร
เกษตรกรทุกท่านปลูกได้เลยครับเพราะว่าการดูแลไม่ยากเลยครับ
ครับ
การใส่ปุ๋ยใส่อะไรผมไม่เคยใส่สารเคมีทุกอย่าง
ครับ
ปุ๋ยเคมีไม่เคยมี
ครับ
มีแต่อินทรีย์ล้วนๆ
ครับ
ข้างบนก็อินทรีย์ล้วนๆได้ผลผลิตก็เห็นที่อย่างที่เห็น
ครับ ที่เห็นนะครับ
ครับ
อ่า ก็จะเป็นรายได้ทุกเดือน
ครับ
อ่า หลังการปลูกปีที่สองถึงสามและตอนนี้ปีที่สี่แล้ว และผลผลิตก็สมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยว อ่า จะมีรถของบริษัท เจ พี วาย ตอนนี้ก็เราไปที่สิงห์บุรีแล้วก็เข้าสรรบุรี
ครับผม
แล้วก็จะมารับที่สวนนาสุชาติ เดี๋ยวนาสุชาติก็จะตัดได้เลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
เดี๋ยวก็จะตัดแล้วเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเตรียมที่จะตัดได้เลยครับ
<laughs> ครับผม
อ่า ตอนนี้ผมมาดูก่อน แล้วก็ อ่า มาให้พี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่สนใจ พืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ก็คือโกโก้ และเป็นโกโก้สายพันธุ์ I M one เขาจะได้เห็นว่าในการปลูกในการดูแลมันไม่ใช่เรื่องยาก เรามาพัฒนาอาชีพโดยการ ปลูกโกโก้สายพันธุ์ I M one เป็นพืชทางเลือกใหม่ของพี่น้องเกษตรกร การตลาดนำการผลิตมาช่วยกันลดภาวะโลกร้อน สร้างงานสร้างรายได้ สร้างป่าสร้างอาชีพ เป็นรายได้ที่มั่นคงยั่งยืน ต้องกราบขอบพระคุณนะสุชาติเป็นอย่างสูงครับนะสุชาติครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ สนใจปลูกโกโก้ ติดต่อดรพัฒน์โกโก้ เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ